สวัสดีครับนายแพทย์กลวัฒน์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ ก็ วันนี้วันจันทร์เนาะก็มีข่าวตื่นเต้นอีกแล้วนะครับเนาะจริงๆมันออกมาสักวัน2วันแล้วนะครับ เดี๋ยวขยับไปแป๊บนึง ก็ เป็นข่าวที่ผมว่าเปลี่ยนวงการ เรื่องของการระบาดของโควิดไวรัสนี่ได้อย่างสิ้นเชิงเลยนะครับเนาะก็วันนี้มาในหัวข้อนะครับ เรื่อง Paxlovid นะครับ ตัวจบเกมของโควิดนะครับก็เป็นยากินตัวที่ 2 ที่ผลิตโดยไฟเซอร์นะครับเนาะก็ถ้าพวกเราจำไม่ผิดเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วเนี่ยผมได้เล่าให้พวกเราฟังนะครับในเรื่องของ ยา กิน ฆ่าเชื้อไวรัสโควิดนะครับจากบริษัท Merck นะครับเนาะวันนี้ก็จะมีตัวที่ 2 คือ ไอตัว Paxlovid ออกมานะครับคำถามคือแล้วมันดีกับตัวที่แล้วยังไง เดี๋ยวมาฟังกันในคลิปนะครับ ก่อนอื่นใดก็ <coughs> อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีสมาชิกร่วม 20,000 กว่าคนแล้วนะครับเนาะสตุ้งสตางค์ไม่ค่อยได้หรอกครับ ได้ความสนุกนะครับ ได้ มีความสุขนะครับที่ได้ให้ความรู้พวกเรา ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็อยากให้พวกเราได้เรียนรู้ด้วยกันไปนะครับ เนื่องด้วยตัวผมเองเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับ ไม่ใช่หมอที่เกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดติดเชื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยอ่านมาแบบหมอเขาอ่านกันนะครับ แล้วก็มาสรุปให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ ยังไงผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ยังมีของเขาอยู่นะครับ ก็ถือว่าผมมาย่อยข้อมูลให้เราเข้าใจกันได้ง่ายขึ้นนะครับ ในประมาณเวลาไม่เกิน 5 นาที นะครับ มาทวนนิดหน่อยก่อนนะครับ โมนูพิราเวียก็ผลิตโดยบริษัท Merck นะครับ เป็นข่าวดีเมื่อออกมาเมื่อสักปีที่แล้วนะครับเนาะ ก็กินประมาณ 7 วันนะครับ ค่าใช้จ่ายต่อ 7 วันนี้ก็ตกประมาณสัก 20,000 กว่าบาทนะครับ iPhone เครื่องเล็กๆ เครื่อง minimum เครื่องที่น้อยสุดอะเครื่องหนึ่งนะครับเนาะ ทีนี้มาดูว่าประสิทธิภาพของโมนูพิราเวียที่ว่าเป็น game changer เป็นตัวเปลี่ยนเกมแล้วเนี่ย มันเปลี่ยนยังไงนะครับ ก็คือ reference คือตามล่างนี้นะครับเนาะตีพิมพ์เมื่อเดือนมิถุนาปีนี้นะครับเนาะเขาบอกโมนูพิราเวียเนี่ยลดอัตราการตายได้ และลดอัตราการอยู่โรงพยาบาลได้นะครับลดอัตราการอยู่โรงพยาบาลเนี่ยได้ถึง 50% นะครับและเสียชีวิตนี่เขาเคลมว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นก้าวแรกของการใช้ยารักษาโควิดนะครับในช่วงนี้นะครับเนาะแต่ปรากฏว่าเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับก็มี บริษัทไฟเซอร์นะครับก็เป็นบริษัทยาจาก อเมริกาบวกกับเยอรมันนะครับผลิตยาอีกตัวนึงขึ้นมา ชื่อ Paxlovid อย่างที่ผมเขียนข้างต้นเมื่อกี้นะครับ Paxlovid เนี่ย ความแตกต่างกับโมนูพิราเวียเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับทำไมผมถึงให้ชื่อว่ามันเป็นตัวที่ปิดเกมจบเกมของโควิดไวรัสนี่ได้อย่าง แน่นอนแล้วนะครับเนาะก็คือ Paxlovid เนี่ยเขาพบว่าโอเคอาจจะยังไม่ได้ทดลองในครบทุกเฟสคือการใช้ยาในมนุษย์เนี่ยมันต้องมีการคิดค้นผลิตทดลองในห้องทดลองในสัตว์ทดลองแล้วมาใช้ในมนุษย์นะครับ สักพักหนึ่งปลอดภัยได้ถึงประกาศใช้นะครับแต่เนี่ยเขาอาจจะเคลมเป็นยาที่ต้องใช้ในภาวะฉุกเฉินนะครับงั้นเคลมครบ3เฟสนี่อาจจะปล่อยออกมาใช้ใน Public เลยในสาธารณะเลยนะครับสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังดังนี้นะครับคือเขาพบว่าได้ผลดีต่อ ไวรัส โคโรนาไวรัสได้เป็นอย่างดีนะครับกินยังไงก็กิน2เม็ด วันละ2ครั้งนะครับให้กับยาร่วมกับยาต้านเอสนะครับ นะตัวนี้นะครับ ไลโทนาเวียนะครับเนาะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ตัว Paxlovid เนี่ยมันอยู่ในกระแสเลือดได้นานมากยิ่งขึ้น และสิ่งที่น่าสนใจมากๆคือบรรทัดสุดท้ายเนี่ยนะครับถ้าได้ยาเร็วภายใน3วันแรกเนี่ยเขาพบว่ามีประสิทธิภาพสูงสุดถึง 89% เมื่อกี้นี่โมโนพิราเวียเท่าไหร่นะครับ 50% ไอเนี้ย 89% แปลว่าอะไรนะครับแปลว่าในอนาคตใครก็ตามที่โชคร้ายเป็นโควิดนะครับถ้าคุณรับประทานยาตัวนี้ได้นะครับภายใน3วันแรกนะครับคุณก็จะมีโอกาส มองโควิดเนี่ยเหมือนเป็นโรคหวัดธรรมดา นะครับเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็อย่าเพิ่งประมาทนะครับเพราะว่ายาคงยังไม่มาถึงเราในระยะเวลาอันสั้นนี้นะครับเนาะนี่ก็เป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับที่อยากจะ เล่าให้พวกเราได้ฟังในวันนี้ สุดท้ายที่อยากจะบอกคือไม่ว่าจะมียารักษายังไงก็ตามนะครับหรือจะเป็นแค่หวัดธรรมดาก็ตามนะครับเนาะยังไงการป้องกัน ก็สำคัญกว่าการรักษานะครับป้องกันยังไงบ้างนะครับ เนาะอันที่1อย่าป่วยนะครับอาจจะเป็นสไลด์ซ้ำนะครับแต่ว่าผมก็จะพยายามย้ำให้เราได้ ให้เรียนรู้กันว่ามันสำคัญจริงๆยังคงต้องใส่หน้ากากนะครับยังคงต้องล้างมือนะครับบ้านผมนี่มีสบู่ล้างมือทุกก๊อกเลยนะครับและมีกระดาษเช็ดมือทุกก๊อกเลยเนาะทุกก๊อกน้ำ และ social distancing นะครับทำอะไรก็เว้นระยะห่างสักประมาณเมตรหนึ่งหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ชุมชนโดยไม่จำเป็นนะครับเนาะ แล้วก็อันที่2นะครับ vaccination เมื่อวานตรวจคนไข้นะครับที่คลินิกแล้วก็มีคนไข้บางคนของผมยังไม่ได้วัคซีนเข็มแรกเลย นะครับเป็นคนกรุงเทพด้วย ความ แปลกก็คืออะไรรู้ไหมฮะเขามัวแต่รอวัคซีนที่สั่งนำเข้านะครับเลยปฏิเสธวัคซีนที่ทางการมีให้จนปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ วัคซีนเข็มแรกเลยนะครับซึ่งเสี่ยงเกินไปนะครับเนาะจริงๆใครที่ยังไม่ได้วัคซีนเข็มแรกนะครับคุณซัดไปก่อนเลยนะครับเนาะแล้วก็ ในอนาคตถ้ามันมีวัคซีนนำเข้าที่เป็นยี่ห้อที่คุณเลือกเนี่ยคุณก็ฉีดตามเข็ม2หรือเข็ม3ก็ยังได้นะครับเนาะก็ยังไงก็ปลอดภัยกว่านะครับและข้อที่3คือ be healthy นะครับรักษาสุขภาพให้แข็งแรงด้วยการกินอาหารที่ดีออกกำลังกายตามความเหมาะสมนะครับแล้วก็ มีสุขภาพจิตที่ดีนะครับ3สิ่งเหล่านี้เนี่ยอย่าป่วยวัคซีน be healthy ทำ3ข้อนี้ได้คุณก็อยู่รอดปลอดภัย สำหรับ ช่วงระบาดของโควิดแบบนี้แล้วนะครับวันนี้ก็มาเร็วไปเร็วนะครับเคลมเร็วเนาะก็อยากให้ได้ข้อมูลสั้นๆนะครับในเช้าวันจันทร์อันสดใส นะครับประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ